สำหรับใครนะครับที่อยากเป็นนายหน้า Tiktok แต่ขี้เกียจถ่ายคลิปเอง ไม่อยากถ่ายคลิปเอง หรือไม่มีสินค้ารีวิว ผมแนะนำใช้วิธีนี้เลยครับสำหรับคนขี้เกียจอย่างเราก็สามารถเป็นนายหน้า Tiktok แบบ Easy ได้ อย่างแรกครับเข้าหน้าเว็บ หนึ่งหกแปดแปด ดอท คอม ครับผม กดไปที่ตรงนี้ครับตัวรูปกล้องครับ จากนั้นเนี่ยเราก็เอาสินค้าที่เราแคปภาพมานะครับ ใส่ลงไป ตัวเว็บ หนึ่งหกแปดแปด ครับ ก็จะขึ้นสินค้าใกล้เคียงขึ้นมาลักษณะนี้นะครับ นั่นก็คือนาฬิกาสมาร์ทวอทช์แล้วเราก็เลือกเปิดมาสัก สามสี่ อันครับผม อย่างนี้เลยนะ เนี่ยที่ผมเปิดไว้นะครับ แล้วเราก็จะเจอคลิปวิดีโอต่างๆเหล่านี้ เราก็สามารถเอาคลิปต่างๆเหล่านี้เนี่ยเอาไปลงช่องเราสร้างเป็นรายได้ให้เราได้ อันนี้ผมแนะนำเพิ่มเติมนะครับสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากให้จะเหมือนคนอื่นนะครับ แนะนำให้ตัดต่อให้เข้าจังหวะเพลงหรือตัดต่อเป็นแบบสไตล์ของเราก็ได้ วิธีดาวน์โหลดก็กดเล่นนะครับ แล้วก็คลิกขวานะครับผม คลิกขวาของเมาส์แล้วก็จะขึ้นแล้วก็จะขึ้นคำว่าบันทึกวิดีโอเป็นนะครับ เราก็กดเราก็กดบันทึกไปได้เลยนะครับ แค่นี้นะครับ เราก็ได้วิดีโอตัวนี้เข้ามาในเครื่องเราแล้วนะ แล้วเราก็ทำการโพสต์ได้เลย